จ่าบอลไปเอาอเมริกาโน่นะครับ ที่นี่ร้านหัวโค้งคาเฟ่ ไว้สำหรับชมวิวรถไฟนะครับ ข้างหน้านั้นก็คือสถานีกลางบางซื่อ
มาแล้ว
นี่จ่าบอลมาแล้ว
มาแล้ว
นี่ร้อนกับเย็นนะครับ
ชอบเย็นครับกินร้อนไม่ได้สั่งร้อน ทดสอบ1 2 3 4
โอ้ยไม่ต้องใกล้ดัง ยื่นสุดมือก็พูดได้
ทดสอบ1 2 3 4ทดสอบถ่ายสถานีกลางบางซื่อ มีรถเมล์วิ่งด้วย
อันนี้จ่าบอลนะครับ กว่าจะได้ถ่ายนี่กำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่ เครื่องมือครบครับ นี่ติดตั้งอุปกรณ์ทำมาหากินนะครับ จ่าบอลคนรักรถไฟนะครับ กล้องพร้อมของพร้อมใจพร้อมกายพร้อมพร้อมทุกอย่างครับ จ่าบอล วันนี้พบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับ ก็มาส่งจ่าบอลนะครับ ผู้ที่จะ เดินทางไป ถ่ายทำคลิปรถไฟใน ข้างหน้า หลักสี่นะครับ ตอนนี้ก็ ซื้อตั๋วโดยสารครับ ซื้อแล้วครับ พร้อมเดินทางเรารอรถเข้ามานะครับ
ไปหลักสี่ครับ
ไปหลักสี่ขบวน 209 นะครับ
ไม่ได้ไปทำอะไรนะครับ จะไปถ่ายรถไฟครับ ช่วงนี้ดอกไม้บานสวยมากเลย
เดี๋ยวตามไปนะครับ เดี๋ยวก็รอขบวนรถไฟมา เราส่งจ่าบอลที่ตรงนี้กัน ขบวนรถไฟเข้ามาแล้วครับ เราจะส่งจ่าบอลกันที่ตรงนี้ ก็กำลังเข้ามาครับ ส่วนผู้โดยสารก็มารอรถ ชานชาลาที่3ครับ
ชานชาลาชานที่3จะเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่209ต้นทางกรุงเทพปลายทางบ้านตาคลี
ขบวน 209 กรุงเทพบ้านตากรีครับ เราก็จะส่ง จ่าบอลครับนี่ น้ำตาจะไหลครับ เราจะจากกันแล้ว อย่าร้องไห้นะครับกรุงเทพบ้านตาคลี bye bye ครับทุกคนวันนี้ส่งจ่าบอลขึ้นรถไฟแล้วเราก็แยกย้ายนะครับ จบภารกิจครับ เจอกันเมื่อชาติต้องการอีกทีหนึ่ง
ชาติต้องการ
เดี๋ยวเดินดูจ่าบอลขึ้นรถครับ
ที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อที่นี่สถานีชุมทางบางซื่อ
อ๋อต้องกดปุ่มขึ้นนะครับ
การจราจรที่3ในขณะนี้เป็นขบวนรถเที่ยวซึ่งเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่209เดินทางรับส่งผู้โดยสารสถานีต้นทางกรุงเทพปลายทางบ้านตาก
มีแม่ค้าด้วยนะครับ โอเลี้ยงครับ
มีตั๋วโดยสารกับขบวนรถเที่ยวนี้แล้วนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับสิ่งของสัมภาระของท่าน
จ่าบอลนะครับจ่าบอลเราส่งจ่าบอลไป
อย่าหลงอีโปรดระมัดระวังอันตรายด้วยครับ
นี่ก็เป็นหนึ่งภารกิจนะครับที่ ร่วมกัน ตามติดรถไฟนะครับที่ชุมทางบางซื่อ วันนี้เราก็ได้รถ ด่วนดำนะครับรถบรรทุกน้ำมันนะครับหนึ่งขบวน ที่เหลือก็ พูดคุยกันตามปกติ อันนี้นี่ยกมือให้ด้วยนะครับ นั่งแบบเงาๆครับในใจบอกว่าไม่มีสาวๆข้างๆแหมคลิปนี้พี่เอาน้องมาฆ่าเหลือเกิน <laughs> สำหรับวันนี้เราก็มี มิตรภาพของคนรักรถไฟนะครับกับช่อง จ่าบอลคนรักรถไฟ ที่วันนี้เขาก็นั่งเดี่ยวเลยนะครับ เพื่อจะไปสถานีข้างหน้า รถไฟก็เตรียมออกนี่ก็เป็นอีกหนึ่งมิตรภาพหนึ่ง ความสัมพันธ์นะครับ ที่ร่วมกันไปถ่ายรถไฟที่ชุมทางบางซื่อ นี่รถก็ใกล้จะออกแล้วนะครับ จ่าบอลนั้นก็จะเง้อคอยไปแล้ว
ไปแล้วครับ 209 กรุงเทพบ้านตากรีครับ ส่งจ่าบอลกันเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ Take Photo สวัสดีครับ